สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนั่นเองนะครับ Boss Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity 5 ของเรานั่นเองนะครับผม อันนี้เราอยู่ในโหมด 5vs5 นะครับผม อันนี้ผมมาเล่นกับน้องๆนะครับที่ชวนเข้ามานะฮะ ก็ มาเล่นสนุกๆนะครับ อันนี้เป็นคล้ายๆเก็บแรงนะครับผม ได้เวลาพอมีเวลาอัดก็เลยอัดจะมาอัดเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้เราอยู่กับ พี่แบ็คพี่ไวของเรานั่นเองนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะชนะไหมนะครับผม ตอนนี้ก็ตามหาไปก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งมือไปกดนะ ผมว่าอยู่แถวนี้แหละ มันไม่ไปไหนไกลหรอกนะ เชื่อฉันสิซาร่า ทำไมมันปริงอย่างนี้นะ เอ๊ะ โอเคครับ เจอแล้ว เจอหนึ่งอัตรานะฮะ ตามไปสิครับ เอา อะไรวะ พังไม้ไปก่อนนะครับ baby let's go เอ๊ะมือ เอ้าหาย เรียบร้อยครับผม โอ้หายตัวเก่งนี่นะ วิชาแปลงร่างเป็นหม้อสินะ <laughs> โอเคครับ กดจะได้นะฮะ มือก็รื่น เอ้ย นี่เป็นคลิปแรกของผมเลยนะครับ ที่ทำโหมดนี้ลงนะครับ อู้อยู่นี่เอง ฉันเห็นเธอแล้ว กลับไปนั่นแหละ อู้เจ๊ดำ เจ๊ดำ พาอาหารของผมไปได้อย่างไร ชึบ ไปไหนแล้ว เจ๊ดำนี่มันร้ายจริงๆ เรียบร้อยครับ ว้าวนางดำ เจ๊ผู้มีหลุมดำนี่นะ มาซ่าอะไรอยู่ตรงนี้ละจ๊ะเบบี อย่ามาซ่านะจ๊ะ โอเคครับ เจ๊ดำจะมาหรือยัง
Mission failed. We'll get them next time.
เอ้ย ผมวางไม่ทัน มันช้าเอ๋มากเลย ไม่โดน เรียบร้อยครับ พวกนี้มันร้ายจริงๆอะครับ ผมก็งงใจ โอเค โอเคครับอีดำ นางดำน้องดำของเรานะฮะ นางช่างร้ายกาจเหลือเกินนะครับ โอเคจะหลุดไหมเนี่ย ผมระกลัวมันหลุดจังเลยผมเอาที่มันใกล้ๆก่อนนะครับ อย่าหลุดนะผมปล่อยมันไปครั้งหนึ่งอะ ปึ๊บโอเค มาช่วยสิ มาช่วย เปลี่ยนร่างนะฮะ เพื่อกลยุทธ์ ในการฆ่า ไม่โดนอ่ะ โอเคครับโดนไปละ เฮ้ย อย่าเป็นแบบนี้นะ มันไม่ดีนะจ๊ะ โอเคครับตายไปแล้วนะฮะหนึ่งศพ ศพสองศพสามค่อยๆตามมานะฮะแบบนี้ ดูจากสถานการณ์แล้ว โอเคครับได้ไปแล้วนะฮะหนึ่งตัว อันนี้น้องๆผมกำลังแบบเล่นอยู่นะไม่รู้ว่าจะตายกันหมดหรือยังนะครับแต่ว่ายังไม่ขึ้นว่าตายเลยนะ โอเคเมื่อเราได้ไปหนึ่งตัวแล้ว เราก็ตามล่าหาสปีชีส์ที่เหลือกันเถอะ อยู่ไหนกันจ้า ไม่พี่แทงหลังแบบจ้วงๆแบบเลือดสาดเลือดสาดเงี้ยพี่ชอบเหลือเกินนะจ๊ะ ซาร่า อู้ นี่ไงดำ เจ๊ดำนะฮะ ผมเอาเพื่อนมาดีกว่า ปึ๊บเรียบร้อยครับ อู้พับไม้แบบนี้หนูก็ต้องโดนสินะถ้าผมเอาเจ๊ดำนะครับเจ๊ไอ โคก็ จะทำอะไรไม่ได้นะฮะปั่นก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ก็สบายสบายนะฮะชิวๆชิคๆนะครับผม <laughs> นั่งไปแบบสวยๆนะจ๊ะเบบี น้องดำของพี่ อยู่ไหนกัน ตรงนี้หรือ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ชืบหาเลยครับวนๆสายวน ไม่มีนะ ไม่รู้อยู่ไหน ไม่รู้ปึ๊บ ช่วยสิ โอเค เรียบร้อย <laughs> เจ้าดำเจ้าดำลูกพ่อ จะไปไหนเจ้าดำลูกพ่อ โอเคครับอยู่ในนี้แหละ ไม่ไปไหนแน่นอน ชืบ ไม่พี่ดูดพลังหน่อยนะจ๊ะ โอเค ตรงนี้นะฮะ ผมระกลัว นั่นไงนั่นไง ปึ๊บ เรียบร้อย มันมาเป็นขบวนการจริง โอเคอย่างน้อยก็ไม่มีใครอยู่ไม้แล้วนะฮะ ถ้ามีก็ เรียบร้อยอะครับ ฟิง <laughs> หนูอย่าทำให้พี่ลำบากใจเลยนะ พี่ไม่อยากลำบากใจที่จะฆ่าน้องดำ โอเคครับ เหลือหนึ่งตัวสินะ พี่นี่อยากจัดเหลือเกินไม่นะมันไปช่วยกันตอนไหนวะนั่นน่ะ เร็วเหลือเกินนะครับเบบี อ้อมเก่ง ก้อมเก่ง อ๋อตายไปแล้วนะครับ หนึ่งศพทีมเรา เฮ้ย เรียบร้อย แกมันร้าย ผมว่าต้องเข้าไปใน บ้านเล็กแน่ๆเลย ไม่ได้เข้าอะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็บิน เหินฟ้าตามไป มันก็วนเวียนกันเหลือเกินนะครับปึ๊บ โอเคไม่เอาน้องดำแล้วก็ได้ เอาน้องน้ำหอม น้ำหอมจ๋า เอ้า what ผมกดลงเก้าอี้แล้วเมื่อกี้ อีดำ แกทำให้ฉันดูแย่ ไปไหนแล้ว ไม่โดนนะกดตีแล้วไม่กดตีไม่โดนนะครับ ป๊าบ ซ่านะฮะซ่า ทำเป็นซ่านะ เป็นพูดมี หลุมดำใต้กระโปรงนี่ถ้าเป็นซ่านะครับ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว อย่างนี้ไม้ยังไม่ได้พังนะฮะ โอเคนั่งสวยๆนะนั่งสวยๆพี่บอกว่านั่งสวยๆยังไงล่ะโอเคครับตายไปละ ดูก่อนนะครับว่าโอ้ยตรงนั้นนะฮะ ตรงนั้นนะครับผม ฟืบขอให้ถึงที่เถอะ จึบ จึบเรียบร้อยครับ เหลือน้องน้ำหอมสินะ อยู่ไหนกันนะอันนี้นั่งนานอยู่นะครับผมไปหาหลุมก่อนนะแป๊บหนึ่ง หลุมจ๋าหลุมอยู่ไหนอ่ะ พี่ต้องการหลุมนะครับ หลุมก็ไม่มีตรงนี้ โอ้เดี๋ยวมือลื่นมือลื่น อย่าหยุดเดินไอเวน ไอเวนแย่แล้ว มันได้ของจี ผมว่าอยู่ฝั่งนู้นแน่ๆเลย โอเคครับมันอยู่ฝั่งนู้นนั่นแหละ ผมว่ามันไม่นะ ผมเจอแล้วเมื่อกี้ นี่ไง นี่ไง โอเคครับโดนไปละ ช่วยกันเก่งนะ พวกเวนเนี่ย โอ้โหปิงปิงอย่าขึ้นนะครับ โอ้ยร่างเงา ร้ายแล้วเนี่ย โดนเฉยเลย มาครับพี่มาแล้ว น้องรอหน่อย น้องจะได้ตาดี เรียบร้อยครับ เหลือน้องโครนะฮะ น้องโครน้องเหนียงของเรานั่นเอง โอเคครับกลับไปที่เดิมนะฮะนางมีแยกเงาพันล่างด้วยนะครับ ยังกระนินจาน่ะ เป็นน้ำหอมอยู่ดีๆไม่เป็นนะฮะ อยากกลายเป็นนินจาได้ไง โอเคครับอยู่ไหนกันนะ พี่มาตามหาน้องแล้วนะ ทำไมทีมเรา มันหายไปหมดแล้ว โอ้ วู้ กรุบกริบกรุบกริบนะครับกรุบกริบ โอเคครับชนะนะฮะ พวกน้องนี่มันร้ายไม่เบาจริงๆเลยนะ น้องอยากเจอโชว์สุดพิเศษไหมล่ะ เห็นไหม แบบนี้เอ้า พลาดเลยเห็นไหมแกทำให้ฉันดูแย่ โอเค ไปนั่งสวยๆนั่นแหละดีละ โอเคครับ พี่โกรธนะพี่โกรธ พวกตัวนี้มันร้ายเหลือเกินนะครับ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่าทีมเราชนะไหมนะ สหายเรานะครับ ชนะนะครับผมมีคนรอดไหม แต่ว่าทีมเราได้คะแนนเยอะสุดนะครับ เย้ก็ชิวๆครับก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอันนี้อยู่ในโหมด 5vs5 นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมวันนี้วันต้องขอลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ